New Year New Skill ไป boost ภาษาให้เป๊ะปังรับปีใหม่กับ ห้า ประเทศฮิต อังกฤษ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ดูไบ และฟิลิปปินส์ two Minutes with Im Education อี พี นี้บอกครบ ใครอยากไปเรียนภาษาเตรียมปักหมุดประเทศที่โดนใจ แล้วโน้ตข้อมูลดีๆไว้เลย อยาก work and study เรียนด้วยทำงานได้ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และดูไบ ตอบโจทย์แน่นอน ใครชอบประเทศใหญ่เมืองดัง ต้องอังกฤษ เรียนภาษาอังกฤษติดสำเนียง British หน่อยๆ แถมที่เที่ยวเยอะ เลือกตามไลฟ์สไตล์เราได้เลย ถ้าชอบเป็นเมืองใหญ่แต่ยังได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ความลงตัวแบบนี้มีที่ออสเตรเลียค่ะ ที่นี่สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้สูงสุด สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อ สอง สัปดาห์ เป็น top list ของคนอยากมาเรียนภาษาและทำงานในบรรยากาศที่อบอุ่นกำลังดี ได้สำเนียงออสซี่สุด unique ใครอยากเรียนภาษาในบรรยากาศที่สดชื่น ล้อมรอบด้วยธรรมชาติและความปลอดภัยยืนหนึ่ง นิวซีแลนด์ทำถึงแน่นอน ทั้งเรียนภาษาและทำงานได้สูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และคอกิจกรรมที่น่าจะถูกอกถูกใจเพราะ outdoor activity ที่นี่มีให้เล่นเยอะมาก อีก choice ที่มาแรงแซงทุกโค้งตั้งแต่ต้นปี เรียนภาษาที่ดูไบ เรียนด้วยทำงานได้แบบไม่จำกัดชั่วโมง วีซ่าง่ายไม่ต้องใช้ statement ใดๆให้วุ่นวาย นอกจากจะช่วยลดขั้นตอนระยะเวลาและค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นตอนขอเอกสารแล้ว ยังเป็นผลดีกับน้องๆที่อยากไปเรียนภาษาแต่ยังกังวลเรื่อง statement ยังไม่หมดนะ ฟิลิปปินส์ก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มาแรงเหมือนกัน ไปเรียนภาษาแบบไม่ต้องใช้ statement แถมบินใกล้จากไทยแค่ สี่ ชั่วโมงถึง เหมาะมากสำหรับน้องๆที่มีเวลาจำกัด อยากเรียนภาษาแบบเข้มข้นแถมค่าเรียนประหยัดกว่า ได้ใช้ภาษาจริง up skill ฟังพูดแบบเน้นๆ แถมที่เที่ยวเยอะ โดนใจน้องๆ Island Lover สุดๆ บอกเลยว่ามาเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์ easy เวอร์ไปเรียนภาษาและลองใช้ชีวิตในต่างประเทศสำคัญที่สุดคือการลองก้าวออกจาก comfort zone ใครมี choice ในใจ ทักมาคุยกับพี่ๆ Im Education ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป Stay tuned.